อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าโอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะอ่าก็มาพบกันในช่วงตอนบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกสาม สำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้เนาะก็จะมีของเด่นบนอาจารย์สมม่อนชิโร่นะครับวิ่งบนล่างแอดคนโคราชแม่น้ำหนึ่งเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้าสีและก็จะมีของชุดสรุปบนแอดนู๋น้ำนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้เนาะก็รบกวนดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเนาะเป็นข้อมูลของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นอ่าก็ให้เข้าเด่นบนสองและก็หกเนาะและนอกจากนี้ก็ให้เข้าหกแปดตัวกลับของสองตัวบนเช่นกันนะครับในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามก็ให้มาแล้วนะครับ ให้มาที่เด่นบนจะเป็นห้าและก็เจ็ดเนาะและชุดสองตัวบนให้มาทั้งหมด แปดชุดด้วยกันนะครับก็จะมีศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แล้วก็เก้า เจ็ดนะครับส่วนชุดสามตัวให้มาทั้งหมดสองชุดด้วยกันก็จะมีแปด สอง เจ็ดและแปด สาม ห้านะครับส่วนวิ่งล่างให้มาที่วิ่งล่างจะเป็นสองและก็สามนะ และชุดสองตัวล่างให้มาทั้งหมดแปดชุดเหมือนกันก็จะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็สาม หกนะครับอ่าใครที่ติดตามของอาจารย์โกยบ้านไร่ก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสองตัวบนล่างแอดไกรทองนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเนาะ ซึ่งในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามก็ให้มาแล้วนะครับ ให้มาที่ชุดสองตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับเป็นชุดสองตัวบนนะครับ และให้มาที่ชุดสองตัวล่างเช่นกันนะครับให้มาทั้งหมดสี่ชุดเหมือนกันก็จะมีหกห้า เจ็ดห้า แปดห้า แล้วก็เก้าห้านะครับใครที่ติดตามของชุดสองตัวบนล่างแอดไกรทองก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดไกรทองด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของสิบหน่วยบนล่างหรือว่าสองตัวบนล่างแอดโซยุนั่นเองนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นเนาะอ่าก็ให้เข้าห้าสาม สองตัวล่างตรงๆเลยนะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับสมาชิกก็สามารถแคปหน้าจอเนาะเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับอ่าใครที่ติดตามของสองตัวบนล่างแอดโซยุก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขอ่าสิบหน่วยบนล่างแอดโซยุด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นบนแอดหนุนดวงดีนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นเนาะอ่ะก็ให้เข้าเด่นสิบ บนจะเป็นแปดนะครับและนอกจากนี้ก็ให้เข้าเด่นหลักหน่วยบนจะเป็นหกนะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเนาะซึ่งในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่เด่นบนจะมีศูนย์ แปด เจ็ด แล้วก็สี่นะครับอ่าใครที่ติดตามของเด่นบนแอดหนุนดวงดีก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุนดวงดีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนล่างแอดจอจังนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นเนาะอ่าก็ให้มาที่เด่นบนจะเป็นแปดตัวเดียวเลยนะครับสลักออกสอง แปด หกก็เข้าแปดหลักสิบของสามตัวบนนั่นเองนะครับในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้แล้วเนาะเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามก็มาแบ่งปันให้แล้วนะครับให้มาที่วิ่งบนจะเป็นเก้าและวิ่งล่างให้มาที่เก้าเช่นกันนะครับใครที่ติดตามของเลขวิ่งบนล่างแอดจอจังก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดจอจังด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของพี่ควายนำโชคนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานั้นเนาะชุดนี้เจ้านี้ก็หลุดนะครับในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามก็ให้มาที่สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ดแล้วก็สามเก้าเนาะทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับใครที่ติดตามของพี่ควายนำโชคก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่ควายนำโชคด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นล่างอาจารย์ตีเล็กเนาะซึ่งสูตรนี้ใบนี้นะครับผมเป็นสูตรใหม่เนาะก็ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ซึ่งในงวดนี้ก็ให้มาที่เด่นล่างจะเป็นเก้าแล้วก็สองเนาะอ่าใครที่ติดตามของอาจารย์ตีเล็กก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ตีเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นบนแอดสตางนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าเด่นบนสองนะครับสลักออกสอง แปด หกเนาะเข้าสองหลักร้อยของสามตัวบนนั่นเองนะครับในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้แล้วเนาะเรามารับชมพร้อมกันในงวดนี้กันเลยนะครับ อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่เด่นบนจะเป็นแปดแล้วก็ศูนย์เนาะอ่าใครที่ติดตามของเด่นบน แอดสตางก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนแอดสตางด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปบนแอดนู๋น้ำนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมา ถือว่าไม่เข้าเนาะเพราะว่าให้เข้า อ่าห้าสาม สองตัวล่างตรงๆนะครับไปเข้าล่างเนาะไม่ออกบนนะครับอ่าก็ถือว่าไม่เข้านะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามก็ให้มาแล้วนะครับให้มาทั้งหมดสิบหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีอ่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม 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 หก สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แล้วก็แปด แปดนั่นเองนะครับ ใครที่ติดตามของชุดสรุปบนแอดนู๋น้ำเนาะก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดสรุปบนแอดนู๋น้ำด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งบนล่างแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้มาที่วิ่งบนล่างจะเป็นสามแล้วก็สี่นะครับสลากออกสอง แปด หกล่างห้า สามก็เข้าสามหลักหน่วยของสองตัวล่างนั่นเองนะครับในงวดนี้เราก็มารับชมกันต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่วิ่งบนล่างจะเป็นสามแล้วก็สี่เหมือนเดิมเลยนะครับใครที่ติดตามของเลขวิ่งบนล่างแอดคนโคราชก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคนโคราชด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวอาจารย์พีนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะเจ้านี้อ่าก็ให้มาที่วิ่งบนล่างจะเป็นห้านะครับสลากออกบนสองแปดหกล่างห้าสามก็ เข้าห้าหลักสิบของสองตัวล่างนะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิ่งบนล่างจะเป็นอ่าเก้าเนาะใครที่ติดตามของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวอาจารย์พีก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์พีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแม่น้ำหนึ่งเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมาถ้าใครเล่นเลขวิ่งนะครับหรือว่าถ้าใครเล่นชุดสองตัวโต๊ดบนเนาะก็ให้เข้าวิ่งบนหกนะครับและนอกจากนี้ก็ให้เข้าอ่าหกสอง สองหก สองตัวโต๊ดบนนั่นเองนะครับอ่าในงวดนี้ถ้าใครขอเข้ามาหรือว่าใครที่ติดตามอยู่เนาะเรามารับชมพร้อมกันในงวดนี้กันเลยนะครับ อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามก็มาแบ่งปันให้แล้วนะครับซึ่งชุดนี้ใบนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งแอดได้แคปหน้าจอมาจากไลฟ์สดของแม่น้ำหนึ่งที่เพจแม่น้ำหนึ่งนะครับอ่าก็ให้มาเป็นชุดนี้นะครับก็จะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งชุดสามตัวชุดเดียวเนาะและให้มาที่เลขวิ่งบนล่างจะเป็นหนึ่งตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับและชุดสองตัวให้มาที่แปดหนึ่งชุดเดียวเช่นกันเนาะ อ่าใครที่ติดตามของแม่น้ำหนึ่งเป็นของแท้เนาะใบนี้เป็นของแท้นะครับก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแม่น้ำหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของอาจารย์สมม่อนชิโร่เนาะเป็นสูตรมาครบล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าสามห้าห้าสาม สองตัวล่างครบล่างเลยนะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่ครบล่างจะเป็นสอง สาม สี่ หกแล้วก็แปดเนาะอ่าแล้วก็ให้มาที่ยึดหกเป็นหลักนะครับอ่ายึดหกเป็นหลักเนาะ ก็จะจับคู่ได้ประมาณสี่ชุดด้วยกันนะครับก็จะมีสี่ อ่า สองหก สามหก สี่หก แล้วก็แปดหก ทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับใครที่ติดตามของมาครบล่างอาจารย์สมม่อนชิโร่ก็มาเซฟไว้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ให้มาที่หลักสิบหน่วยบนด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็ให้เข้าหลักสิบ แปด และหลักหน่วยบนหกนั่นเองนะครับสลากออกสองแปดหกเนาะอ่าก็ให้เข้าครบบนเลยนะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่หลักสิบจะเป็นเจ็ดแล้วก็แปดและหลักหน่วยจะเป็นเจ็ดแล้วก็แปดเหมือนกันเลยนะครับ และก็จับคู่ได้ประมาณทั้งหมด อ่าสองชุดด้วยกันเนาะก็จะเป็นเจ็ดแปดแล้วก็แปดเจ็ดนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดสามชุดด้วยกันก็จะมีเก้าเจ็ดแปด เก้าแปดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดเก้าเนาะสามชุดด้วยกันนะครับ และต่อมาจะเป็นชุดเด่นบนอาจารย์สมม่อนชิโร่เนาะซึ่งสูตรนี้ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นอ่าก็ให้มาที่ เด่นบนจะเป็นอ่าสองแล้วก็สามเนาะสลักออกสองแปดหกก็เข้าสองหลักร้อยของสามตัวบนนั่นเองนะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วเนาะให้มาที่เด่นบนจะเป็นเจ็ดแล้วก็แปดนะครับอ่าใครที่ติดตามของเด่นบนอาจารย์สมม่อนชิโร่ก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก อา อาจารย์สมม่อนชิโร่ทุกๆสูตรด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของป้าสีเนาะซึ่งอ่าก็มาให้เห็นอีกใบแล้วนะครับเป็นใบที่สองสำหรับงวดนี้เนาะ อ่ะซึ่งงวดนี้ใบนี้แอดว่าเป็นของแท้นะครับผมเพราะว่า อ่าป้าสีนี้ก็จะให้มาเป็นชุดสามตัวบนแล้วก็ไปกลับหกประตูนะครับซึ่งก็อาจจะคาดเดาได้ว่าชุดนี้เป็นของแท้เนาะ อ่ะซึ่งในงวดนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามก็ให้มาที่ ชุดสามตัวบนทั้งหมด อ่าหกชุดด้วยกันเนาะก็คือหกประตูนั่นเองนะครับ ก็จะมีสองแปดเจ็ด สองเจ็ดแปด แปดเจ็ดสอง แปดสองเจ็ด เจ็ดแปดสอง และเจ็ดสองแปดนะครับและชุดสองตัวให้มาที่เจ็ดแปดแล้วก็แปดเจ็ดเนาะอ่าใครที่ติดตามของ อ่าป้าสีก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากป้าสีด้วยนะครับ อ่าแอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ